แต่ว่าคดีหวย สามสิบ ล้านนะครับมีความคืบหน้ายังไม่จบเพราะว่าผู้สื่อข่าวก็ยังตามติดต่อเนื่องนะครับว่าหลังจากที่ครูปรีชาเจ๊บ้าบิ่นได้รับการประกันตัวแล้วกลับบ้านหรือยัง
ค่ะ
ครับ
ล่าสุดนะครับยังไม่มีสัญญาณว่าอยู่ที่บ้านนะฮะ
ค่ะวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไป ที่หน้าบ้านครูปรีชาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะเห็นคนอยู่ในบ้านแต่ว่าไม่เห็นครูปรีชาออกมานะคะก็เห็นคนพูดคุยกันบอกว่าครูเนี่ยไม่ยังไม่ได้กลับมาที่บ้านนะ
ครับ
อาจจะ
อยู่ที่กรุงเทพอยู่
ยังพักผ่อนอยู่ที่กรุงเทพหลังได้รับการประกันตัวเมื่อวานนี้ศาลได้ให้ประกันตัว หนึ่งแสน บาทโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆนะคะ
ครับ
พนักงานสอบสวนกองปราบก็ไม่ได้คัดค้านการประกันตัวแต่ว่าให้ทั้งสองคนทั้งครูปรีชาเจ๊บ้าบิ่นมารายงานตัวต่อศาลเมื่อครบกำหนดฝากขังในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ
อืมสิบสี่ มีนาคมต้องไปรายงานตัวต่อศาลนะครับแต่ประเด็นที่ตั้งข้อสังเกตคือว่าจะกลับมาที่กาญจนบุรีหรือยังเพราะว่าวันที่ห้ามีนาคมนะครับก็เป็นวันที่ครูปรีชาก็ต้องไปโรงเรียนเพราะว่าเป็นช่วงที่เด็กมีสอบอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความคืบหน้าที่ทางนักข่าวไปถามผู้อำนวยการโรงเรียนเทพมงคลรังสีนะครับก็ยังไม่ได้รับหนังสือลาจากครูปรีชานะครับห้า
ค่ะ
ครับ
มีนาคมนี้ถ้าอย่างนั้นครูปรีชาก็น่าจะไปปรากฏตัวที่โรงเรียนแล้วก็มีรายงานว่าตั้งแต่มีคดีความมาตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนครูปรีชานี่ไม่เคยขาดสอนเลยนะฮะ
หลังศาลอนุญาตให้ประกันตัวก็เงียบหายไปนะครับยังไม่ได้ส่งใบลาเพราะฉะนั้นรอลุ้นกันนะครับว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครูปรีชาจะไปสอนตามปกติหรือไม่นะครับตอนนี้โรงเรียนอยู่ในช่วงการสอบด้วยแล้วก็จะปิดเทอมในวันที่เก้ามีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ
ค่ะส่วนอีกคนเจ้บ้าบิ่นลูกชายก็บอกว่ากลับไป
ครับ
กลับมาที่บ้านแล้วนะคะแต่ว่าไปพักอยู่ที่บ้านญาติสัก สองสาม วันเดี๋ยวคุณแม่ก็คือเจ้บ้าบิ่นเนี่ยจะกลับมา
อืม
ขายหวยที่ตลาดเรดซิตี้แล้วก็ขายขนมตามปกติ
ครับ ส่วนฝั่งหมวดจรูญบ้างไหม
ครับ
นะครับหมวดจรูญ วิมูลนะครับก็วันนี้ออกมาให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันสีหน้าก็แจ่มใสมากขึ้นนะครับพร้อมกับทางด้านของภรรยานะครับซึ่งเจ้าตัวก็พูดถึงในอนาคตแล้วนะตอนนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับคดีอาญาที่กองปราบฟันธงแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคดีของทางแพ่งเนี่ยจะต้องขึ้นศาลเดือนพฤษภาคมนะครับ มีการยื่นพยานบัญชีเข้าไปอีกอย่างน้อยอย่างน้อยสิบปากนะครับทั้งพยานบุคคลรวมถึงพยานหลักฐานรวมกันประมาณสิบห้าอันดับนะครับ
ครับ
ซึ่งส่วนที่สำคัญก็มีทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่กองปราบรวมถึงผู้เชี่ยวชาญทางด้านฟิสิกส์เจาะไปถึงนั่นเลยนะครับที่จะเข้ามาอธิบายถึงคำกล่าวอ้างเรื่องการทำลอตเตอรี่หล่นหายของครูปรีชาอ้างเป็นทางวิทยาศาสตร์เลยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมีอีกหนึ่งเรื่องราวก็คือคลิปเสียงท่านผู้ชมคลิปเสียงเนี่ยที่เป็นการสนทนาระหว่างชายคนหนึ่งที่คล้ายนะครับเสียงคล้ายนะฮะกับครูปรีชาสนทนากับเจเซียม แล้วก็กล่าวอ้างถึงบุคคลสองคนที่รู้จักเป็นอย่างดีกับหมวดจรูญแล้วก็ภรรยาอีกด้วยนะครับในพื้นที่ที่บ่อพลอยกาญจนบุรีว่าเป็นผู้ให้ข้อมูลในคลิปเสียงนะฮะว่าภรรยาของหมวดจรูญเป็นคนเก็บลอตเตอรี่สามสิบล้าน ตรงนี้เนี่ยหมวดจรูญบอกนะครับว่าทั้งสองคนที่ถูกกล่าวอ้างในคลิปเนี่ยออกมาปฏิเสธแล้ว
ครับ
ว่าไม่ได้เป็นผู้ที่พูดเรื่องราวว่าเห็นภรรยาของหมวดจรูญเนี่ยเก็บลอตเตอรี่ได้นะครับซึ่งทั้งสองคนไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
ค่ะ
กับตำรวจนะครับเพื่อที่จะเป็นหลักฐานในคดีโดยเตรียมที่จะฟ้องนะฮะฝั่งหมวดจรูญเนี่ยฟ้องกับกลุ่มบุคคลสามกลุ่มแต่จะเป็นกลุ่มไหนตอนนี้ยังไม่ขอบอกก็ขึ้นอยู่กับฝั่งทนายความนะครับก็เป็นทีมทนายความของทนายตั้มมาดูแล
ค่ะ ฝั่งที่จะกลุ่มที่จะมีการฟ้องที่หมวดจรูญจะฟ้องที่แน่ๆก็คือมีกลุ่มของครูปรีชาแล้วก็เจ้บ้าบิ่นพยานนั่นแหละส่วนกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับคดีแต่ว่าไม่บอกนะคะว่าเป็นตำรวจหรือเปล่าแล้วก็กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่สร้างพยานขึ้นมาเป็นกลุ่มที่ทำให้มีการเชื่อได้ว่าลอตเตอรี่สามสิบล้านเป็นของครูปรีชาแต่ว่ารายละเอียดทั้งหมดขอให้ทนายตั้มทนายษิทราที่นั่งข้างๆอยู่นี่นะคะเป็นคนอธิบายจากนี้ในการจะเดินหน้าสู้คดีเอาผิดแก๊งฮุบหวยต่อไป
ครับ อืม ครับ
ภรรยาของหมวดจรูญคุณราวรรณ วิมลก็พูดถึงเจ๊เซียมที่เป็นเจ้าของเสียงสนทนาในคลิปที่อ้างชื่อว่ารู้จักกันยืนยันว่ารู้จักคนชื่อเซียมแต่ว่ารู้จักกันมาสามสิบปีไม่แน่ใจว่าคลิปเสียงนั้นเป็นคลิปเสียงของเจ๊เซียมหรือเปล่าแต่ว่าวันที่รู้ว่าหมวดจรูญถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านก็โทรไปเล่าให้เจ๊เซียมฟังเพียงคนเดียวก็เล่าเพียงว่า หมวดจรูญนั้นถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตสามสิบถูกลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทนะคะ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้เล่าว่าไปเก็บไม่ได้เล่าแบบนั้นเลยไม่คิดว่าเพื่อนที่รู้จักกันมาสามสิบปีจะมาใส่ร้ายแบบนี้นะคะ
ครับ อืม
โทรศัพท์ไปติดต่อตอนนี้หลายครั้งแล้วติดต่อไม่ได้เลยบล็อกหมดบล็อกทั้งไลน์บล็อกทั้ง เฟซบุ๊ก ค่ะตอนนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทำแบบนี้นะคะอาจจะปรึกษาทนายอีกครั้งว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องดี
ครับมีรายงานนะครับว่าเพื่อนของเจเซียมเนี่ยบอกกับนักข่าวนะฮะว่าเจเซียมเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่บ่อพลอยแล้ว
ครับ
คือออกจากพื้นที่ไปก่อนจนเรื่องเงียบเราให้กลับเข้ามาเจเซียมเนี่ยเป็นเพื่อนนะฮะต้องเรียกว่าเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมากว่าสามสิบปีเหมือนที่คุณนายาบอกไปนะครับแล้วจู่ๆเนี่ยก็ไปเหมือนมีคลิปเสียงบทสนทนากับอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็อ้างว่าเป็นฝั่งของภรรยาหมวดจรูญที่เก็บลอตเตอรี่ได้แล้วก็กล่าวอ้างไปอีกถึงสองคนที่เป็นพยานเห็นนะฮะนี่ก็เป็น
ค่ะ
เรื่องราวที่ถูกเปิดโปงออกมาในภายหลังแต่อย่าลืมว่าฝั่งสองคนที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ยหมวดจรูญก็บอกนะฮะว่าเขาปฏิเสธว่ามันไม่จริงนะ แล้วก็มีการไปลงบันทึกประจำวันตำรวจไปแล้ว
ครับมาต่อกันที่ความคืบหน้าเกี่ยวกับพยานคนสำคัญอีกคนหนึ่งของครูปรีชานะครับก็คือคุณฟ้าหรือว่ากนกพรรณหมวกไสวคนนี้เนี่ยทราบกันดีว่าออกโรงปกป้องครูปรีชาแล้วก็ยืนยันนะครับว่าครูปรีชานั้นเป็นเจ้าของเงินรางวัล สามสิบ ล้านบาทตัวจริงโลกโซเชียลก็เลยพากันไปขุดคุยเรื่องราวของเธอออกมาให้สังคมได้รับรู้และล่าสุดนะครับเพจ Facebook Red Skull Infinity เผยแพร่คลิปเสียงของหญิงรายหนึ่งที่อ้างนะครับว่าน่าจะเป็นนางปิ่นแก้วมารดาของนางสาวกนกพรรณหรือว่าฟ้านี่แหละครับมีการพูดระบายความในใจถึงพฤติกรรมสุดโหดร้ายและก้าวร้าวของลูกสาวตัวเองซึ่งก็คือคุณฟ้าโดยบอกว่ามักจะทำร้ายร่างกายลูกสาวของเธอเองก็เป็นหลานสาวของคุณปิ่นแก้วเนี่ยนะครับทั้งตบทั้งตีหรือกระทั่งถีบจนกระเด็น คุณปิ่นแก้วเองเป็นห่วงกลัวว่าหลานสาวจะไม่มีอนาคตที่ไปอยู่กับคุณฟ้าก็เลยอยากจะให้หลานสาวไปอยู่กับครอบครัวของคุณย่าเพราะว่ามีความพร้อมมากกว่านะครับไปฟังเสียงของผู้ที่รายงานนะครับระบุว่าน่าจะเป็นแม่ของคุณฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ นางปิ่นแก้วกองร้ายค่ะ เป็นแม่ของ นางกนกพรรณไอ้นางสาวกนกพรรณหมวกไสวค่ะ ปัจจุบันนี้ เขา ไอ้ขายของเขาก็เลิกขายแล้วตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหนนี่ไม่ทราบค่ะ แต่คราวนี้ตอนเนี้ย ทางเนี้ยเป็นยายสงสารสงสารเด็กค่ะ ถ้าเขาอยู่กับแม่เขาเด็กคนเนี้ยก็จะไม่มีอนาคตเพราะว่าเขา ชอบตีชอบตบแล้วก็บางครั้งเขาก็ถีบกระเด็นเส้นซ่านไปหมดเลยนะคะ อ่าแล้วคนนี้เขาก็ไม่ได้สนใจในการกินการอยู่การอะไรพอมาอยู่กับแม่เขาหาว่าแต่แม่น่ะไม่รักหลานแต่แม่ได้หุงข้าวหาให้กินตลอดแล้วแม่ก็ไปส่งเขาโรงเรียนตลอดแต่ทำไมเขาจะมาว่าแม่ไม่รักหลานแต่ตอนเนี้ย แม่เนี่ยห่วงหลานมากๆเลยเพราะว่าไม่อยากให้ไปอยู่กับไอ้นางไอ้กนกพรรณเพราะว่าเขาเป็นคนที่จิตใจที่รุนแรงก้าวร้าว อ่าแล้วเขาก็ ไอ้ชอบทุบชอบตีชอบอะไรทุกอย่างนะคะเพราะว่าอย่างชีวิตนี้ทุกวันนี้ตัวเขาเองก็ ทำให้ลูกลำบากแม่ก็เคยย้ายเขามาจากสระบุรีมันจะให้มาเรียนที่แก่งคอยเอาไปสมัครให้แล้วอะไรแล้วเขาไม่ถูกใจเขาก็ย้ายลูกกลับสระบุรีลูกไม่ทันได้เรียนเลยแล้วเขาก็ไปตบไปตีลูกเหมือนเดิม อ่าไอ้แม่ก็เลยอยากจะให้ยายเนี่ยอยากจะให้อยู่กับคุณย่าค่ะเพราะคุณย่าเขามีเพียบพร้อมทุกอย่าง ทั้งย่าทั้งปู่ทั้งพี่น้องเขาเขาก็รักน้องจีนทั้งลูกแม่เก่าเขาก็รักน้องจีนนะคะ
นี่แหละครับก็เป็นคลิปเสียงนะครับที่อ้างว่าเป็นเสียงของคุณปิ่นแก้วแม่ของคุณฟ้านะครับซึ่งก็ออกมาระบายความในใจแล้วก็พฤติกรรมโหดร้ายของลูกสาวตัวเองที่ทำกับหลานทีนี้ในตอนท้ายคลิปเนี่ย เจ้าของเสียงยืนยันว่าเป็นเสียงของตนเองซึ่งก็หมายถึงคุณปิ่นแก้วไม่มีการปลอมแปลงแต่อย่างใดออกมาพูดเนี่ยเพราะว่าทนกับพฤติกรรมของฟ้าไม่ไหวแล้วนะครับเพจที่เอาคลิปนี้มาเปิดโปงนะครับบอกว่า ฟ้าเนี่ยเปิดร้านขายน้ำเต้าหู้แต่ว่าเงินไม่พอใช้ก็เลยไปออกตามรายการต่างๆจนพอมีเงินขึ้นมาบ้างอีกทั้งยังขอเงินส่วนแบ่งจากครูปรีชา สามแสน บาทหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ หากชนะคดีนี้ส่วนความสัมพันธ์ฟ้าเองรู้จักกับพี่สาวครูปรีชาไม่ได้เป็นอะไรกับครูสักนิดเดียวนี่เป็นคำกล่าวอ้างของเพจที่เอาข้อมูลมาเปิดโปงนะครับจะต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่ามีข้อเท็จจริงมากน้อยเพียงใดครับ
ค่ะ ไปกันใหญ่แล้วนะคะนี่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีหวยสามสิบล้านบาทแต่ว่าเป็นหนึ่งในพยานที่บอกว่ารู้จักกับครูปรีชาอย่างดีมีข้อมูลแล้วเป็นพยานที่ดูเหมือนจะมีบทบาทในคดีนี้ไม่น้อยนะคะแต่ว่าคนก็ไปขุดคุยประวัติของเธอฟ้านะคะอาจจะรอติดตามนะคะสัปดาห์หน้าน่าจะมีความชัดเจนจากตำรวจกองปราบเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะว่ายังมีหมายจับที่เจ้าหน้าที่บอกว่าอาจจะเป็นหมายจับว่ามีตำรวจสองคนที่ไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้อาจจะถูกเรียกหมายจับออกหมายจับออกมา
ครับ ครับ